ผอ.กองกฎหมาย DSI หอบหลักฐานให้ปากคำคดีฟ้องหมิ่นเอกสายไหมต้องรอดนะครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้คุณเอกสายไหมต้องรอดก็งานเข้าเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่พาพยานออกมาให้ข้อมูลโดยออกมาให้สัมภาษณ์ตามสื่อต่างๆ แล้วออกไปขยายความ ซึ่งแน่นอนครับ การพาพยานมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วไม่ได้ออกไปให้ข้อมูลต่างๆ ไม่ได้ให้ออกไปนำเสนอในสื่อเนี่ยอาจจะไม่มีความผิด แต่การที่ออกไปนำเสนอ แล้วไปยืนยันและไปให้สัมภาษณ์หลายๆ ครั้งหลายๆ ตอนเนี่ยมันทำให้เกิดความเสียหายหรือเปล่า อย่างที่บอกว่าวิพากษ์วิจารณ์กับกล่าวหาเนี่ยมันเป็นเส้นบางๆ เท่านั้นเองก็ต้องรอดูนะครับว่าคดีนี้จะเป็นยังไง แต่คุณเอกสายไหมเองนะครับก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ออกมาช่วยเหลือนะครับคนอย่างมากมาย แต่อาจจะพลาดตรงจุดนี้หรือเปล่านะครับผอ.กองกฎหมาย DSI เนี่ยหอบหลักฐานพร้อมเข้าให้ปากคำตำรวจสน.ทุ่งสองห้อง เอาผิดเอกภพสายไหม